สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านวังตะเคียนแล้วนะครับ
ค่ะ หมู่บ้านวังตะเคียนนะคะ อยู่ที่ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ครับผมวันนี้เราก็จะมาศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
เอ๊ะ
อีกสองคนไปไหนนะ
อีกสองคนหายไปไหนนะ
ยังไม่มาสักทีเลย
นั่นน่ะสินัดกันไว้ต้องนานละ
ไปะมันช้าละ งั้นเราก็ไปกันดีกว่า
เออครับตอนนี้เราก็จะมาดูคุณลุงนะครับ สานกระติบข้าวนะครับผมที่เป็นแหล่งภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ
แล้วไม่ทราบว่าลุงอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับ ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ทำไมครับเนี่ย
กำลังทำตะเข็บ กับปองข้าวเหนียวอยู่
อ๋อ
อ๋อ
ครับมาจากไหนครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ มาศึกษาเกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านนะคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ
แล้ว ค่ะอ่าไม่ทราบว่าลุงทำอะไรคะเนี่ย
กำลังทำตะเข็บมันอยู่เพื่อจะก่อร่างเป็นกระติบข้าวเหนียว
ใช้เวลาทำนานไหมคะเนี่ย
ไม่นานหรอกครับมันจะนานอยู่ตั้งแต่
ค่ะ
เวลาเราไปหาพัสดุกว่าจะได้มาเป็นเส้น
อ่า
เป็นตอกเป็นเส้นนี่ก็ใช้เวลานานพอสมควร
คืออ่าในหมู่บ้านนี้มีเขาทำทุกหลังไหมคะ หรือว่าเฉพาะคุณลุง
ไม่ไม่ไม่ได้ทำทำอยู่ประมาณสักสองคน
สองคนใช่ไหมคะ ลุงทำมานานหรือยังคะ
ก็ มาอยู่ที่นี่ก็ประมาณ ยี่สิบปีก็เพิ่งมาเริ่มทำเมื่อ สักสิบปีนี่แหละไม่ได้ทำส่ง แต่ทำขายประจำตามหมู่ละแวกบ้านเนี่ยแถวอำเภอคลองลานแถว ละแวกหมู่นี่แหละ ไม่พอไม่พอส่ง
อ๋อคือเขาสั่งเราก็ทำให้เขาใช่ไหมครับ
อ๋อ
เออบางครั้งเขาก็มาสั่ง
หรือว่าเราทำแล้วก็เขามาเอาเอง
เขามาเอาเอง
แต่เดิมนี่คุณลุงเป็นคนเป็นชาว
จังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นเหรอคะ
ขอนแก่น ตำบลห้วยโจดอำเภอกระนวน
อ๋อ
ครับ
จังหวัดขอนแก่นมาอยู่กำแพงเพชรเรานี่ยี่สิบห้าปีนี่มันยี่สิบห้ายี่สิบหกปีนี่แหละ
ครับ
เนี่ยปัจจุบัน
อ๋อขอโทษนะคะไม่ทราบว่าคุณลุงอายุได้เท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบเก้าปีนี้
หกสิบเก้า
ถือว่ายังแข็งแรงอยู่ครับ
ถือว่ายังแข็งแรงอยู่นะคะ
ก็
ครับผม
ก็ยังดีพอคุณมาเนี่ยไม่ได้เจอไปตัดอ้อย
เออ
<laughs> ปีนี้ขาย
ครับ
ปีนี้ขายไม่ได้ตัดเอง
แล้ว เอาพอดีหนูอยากทราบว่าวัตถุดิบของมันมีอะไรบ้างคะลุงพอมีตัวอย่างให้ดูไหมคะ
มีอย่างเดียว มีครับ
ค่ะหนูขอดู
ไหนครับ
หน่อยค่ะ
นี่แหละครับ
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ไอ้ต้นค้าครับต้นค้า
ต้นอะไรครับ ต้น ค้า
ครับ
ต้นค้า
ต้นค้า
อ๋อ เราต้องเอามาสานอีกทีใช่ไหมครับ
มาจากมาจากมาจากก่อน
อ๋อมาจาก
จาก
มาจากก่อนไปต่อ
มาจากแล้วก็เหลาอีกที
เราอีกที
อ๋อ
ค่ะอ่ะ
เออ
พอดีอยากดูวิธีการทำของลุงอะค่ะตั้งแต่ขั้นตอนแรก คือลุงทำยังไงบ้างคะ
ครับก็เดี๋ยวเวลาหาพัสดุมาแล้วนะก็ต้องมาตัดตัดเป็นท่อนอย่างนี้ก่อน
ครับผม
ค่ะ
นะ แล้วก็เราจะเอาขนาดเล็กขนาดใหญ่แล้วก็เอาตามเราต้องการ
ค่ะแล้ววัตถุดิบนี่หายากไหมคะลุง
ไม่ยากครับพอมีพอมีหาในปัจจุบันนี้นะครับคือเรามาจักเป็นเส้นแล้ว
ค่ะ
เราก็ต้องมา
ต้นหนึ่งนี่ได้เยอะไหมคะ
แหลม ได้ประมาณสัก สามสิบเส้น ต้น
อ๋อ
อันนี้คือต้นขานะคะที่เขาใช้ในการ
หนึ่งประมาณสามสิบเส้น ต้นขา ต้นค้าต้นค้า
ต้นค้านะคะ
ต้นค้า
ที่เขาใช้ในการจักสานกระติบข้าวอย่างนี้นะคะ
มันจะไม่เนี่ย
อันนี้อันนี้คืออะไรคะลุง
นี่ก็คือปลากระป๋องเก่า <laughs> ที่เราจะมาทำ
อ๋อ
เป็นเครื่องเครื่องมือเรา พอที่เราจะให้มันเท่ากันได้ คือไม่มีอย่างอื่น
อ๋อทุกแสดงว่าทุกเส้นนี้ต้องต้อง
เราเอาอย่างนี้ ต้องผ่าน
ต้องผ่าน
ผ่านอันนี้ก่อน
ต้องผ่านเนี่ย
อ๋อ
ตลอดใช่ไหม
ต้องผ่านนี่ทุกเส้นต้องผ่านนะ
ครับ
ค่ะ
ต้องผ่าน จะเอาผิวมันออกผิวผิวหลังมันออก
ค่ะ
เออให้มัน นี่ต้องไปตากแดดอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ โอ้
ตากแดดตากหมอก
กว่าจะได้แบบ
ตากทั้งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เก็บนะตากให้แห้งเลย
ค่ะ
เนี่ยตากให้แห้งทั้งกลางคืนกลางวันเจ็ดเจ็ดวัน
โอ
อืม้ทิ้งไว้อย่างนั้นเองจนเจ็ดวันแล้วค่อยเก็บมาสานอีกที
ทิ้งทิ้งไว้นี่เออที่ แล้วแล้วก็มาเก็บมาสานเนี่ย
อ๋อ
นี่เก็บมาแล้วเราก็มาวัดดูว่ามันขึ้นตรงไหน
ครับ
เนี่ยก็จะมาสานตัวเองอย่างนี้ ทำเป็นตะเข็บอย่างนี้
ครับ
เนี่ยนะคะกว่าจะได้แบบนี้มานี่ไม่ใช่ง่ายๆนะคะต้องใช้เวลาในการตากถึงเจ็ดวันเลยนะคะ อันนี้คือ ลุงคุณลุงจะสานอะไรคะสาน
นี่สานเป็นกระติบอย่างนี้เนี่ยเนี่ยนี่ทำตะเข็บมันเนี่ยถ้าเราเอาลูกเล็กเดี๋ยวเราก็จะ
ค่ะ
จบแล้วถ้าสาน
มันมีขนาดไหนบ้างคะคุณลุง
ก็แล้วแต่
อ๋อค่ะ
แล้วแล้วแต่จะสั่งมาใช่ไหมครับ
เออได้ แล้วแต่จะสั่ง
อันนี้เป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักของคุณลุงอะคะ
นี่ อาชีพเสริมครับอาชีพเสริม
อาชีพเสริมแล้วอาชีพหลักของคุณลุงคืออะไรคะ
ก็ทำนา
อ๋อ
ทำนา
ทำนา
อันอันนี้เป็น
ทำไร่ไหมครับ
ไม่ได้ทำทำแต่นาแต่ถ้านาเดี๋ยวนี้ปลูกอ้อยแล้วล่ะ
อ๋อทำเป็น
นานไหมคะกว่าจะได้มาแต่ละ กล่อง
ถ้ามีวัสดุแล้วก็ประมาณสักหนึ่งวัน
อื ไวมากใช้เวลาหนึ่งวัน
วัน วันหนึ่งได้
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเดือนนี่ก็ต้องถัวเฉลี่ยแล้วก็เป็นเดือนละลูก
ค่ะแล้ว
แต่มันก็ไม่นานเท่าไหร่หรอก
อันนี้คุณลุงใช้เวลานานไหมคะเนี่ย
เดือนหนึ่ง
ลูกหนึ่ง
อันนี้ วันละฝา
โอ
ตัว้เนี้ย
ใหญ่มาก
ขนาดนี้
เอาไว้ใส่ข้าวเหนียวเหรอครับเนี่ย
ใส่ข้าวเหนียวเวลามีงาน
อ๋อ มีงานใหญ่ๆเนาะ
มีงานมีการแต่งงานมีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่มีอะไรก็ก็มาหยิบมายืมไปพวกที่กินข้าวเหนียวก็มันก็กินทุกทุกทุกที่เนี่ย
ครับ
ถ้ามีข้าวเหนียวมันก็เป็นขนมไปเลย
อ่า
<laughs>
ค่ะไม่ทราบว่าอันนั้นคืออะไรคะคุณลุง
นี่คือคือฝาปิดตูดของกล่องข้าวเหนียว
ฝา ปิดตูดแบบไหนอะคะ
อ๋อ
เออเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างเนี้ย
อย่างอย่างอย่างก้น
เออ
อย่างอย่าง
นี้ใช่ไหม
เออนี่เนี่ย
นี้เหรอคะ
อ๋อ
เออปิดตูดของมัน
นี่นะคะ
นี่นะครับ
เห็นไหมคะ คือที่ปิดตูด ก้นของกระติกกระติบข้าว
โอเค
แล้วอันนี้ใช้เวลาทำ นานไหมคะ
ประมาณ ห้านาทีก็สิบนาทีนี่เนี่ยประมาณนี้แหละถ้า
อ๋อ
อันนี้ใบ
จัดสรร
สารสารอย่างเดียว
สารอย่างเดียวใช่ไหมคะไม้ไผ่เหรอคะ
ไม้ไผ่อันนี้ไม้ไผ่ไม้ไผ่ไม้
คือต้องตากไหมคะหรือว่าไม่
ก็ต้องตากให้มันแห้งก่อนมันจะไม่ได้ห่าง
วัตถุดิบทุกอย่างนี่ก็คือต้องตากหมดใช่ไหมคะ
ต้องตากหมด
แต่อันไหนที่แบบใช้เวลานานที่สุดอะคะเนี่ย
ก็คือตรงนี้เนี่ย ที่นานที่สุดคือก่อนมันจะไอ้นั่น
อ่าไม่ทราบว่ากระติกอ่ากระติบข้าวหนึ่งอันเนี่ยเอาเอาประมาณเอาอันเนี้ยค่ะอันนี้เล็กสุดแล้ว ใช้แบบวัตถุดิบเยอะไหมคะอย่างต้นค้าเนี่ยเยอะไหมคะ
ต้นค้านี่ก็ถ้าจะออกมาเป็นลำนี่ถ้าลำหนึ่งได้สามท่อน
ลำหนึ่งสามท่อน
แต่ถ้าเป็นต้นว่าต้นนะต้นหนึ่งก็
ครับ
สามสิบเส้น
อ๋อ
ก็ตอกทั้งหมดอยู่ตรงนี้ก็ประมาณ เก้าสิบหก
โอ้
อ๋อ
เกิดอ่าต้นค้านี่
เก้าสิบหกเส้น
ครับ
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือเปล่า
ธรรมชาติธรรมชาติ
อืม
ก็ต้องถามกันเลยเลย
ครับตรงนี้ก็เป็นการสานใช่ไหมครับ
ฐานนี่ฐานเป็นตะเกียบไปแล้วนะ
สานประกบกัน อ๋อ
เราเราต้องมา
ต่อกัน
เข้าหากันต่อหาหากันเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
นี่พอมันประกบกันอย่างนี้
ครับ
เนี่ย มันจะไม่ มันจะไม่มีรอยต่อ
ค่ะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้เราก็จะมาสานข้างนี้ขึ้น
อ๋อ
สานข้างนี้ขึ้นแล้วม้วน
ค่ะ
ม้วนปากเขาเรียกม้วนปาก
ครับ
เราก็มาพลิกมาสานด้านนี้อีกทีนึงนี่ก็ม้วนปากแต่มันจะยาว
สาน
ยาวแล้วก็ เราก็จะตัด
ตัด
หนวดมันออก
อ๋อตัดไอ้ที่เรา
ตัดหนวดส่วน
ตัดตัด
ไม่ใช้
เกิน
ส่วนเกินที่
อ่า
ครับ
มันออกตัดแล้วเราก็จะม้วนเข้ามาข้างใน
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
ม้วนเข้ามาเนี่ย นี่ก็คือเป็น
ม้วนม้วนเข้ามาในลักษณะนี้
นั่นแหละ
อ๋อพับพับพับ
อ๋อไอ
ครับ
อันนี้นี่กี่เซนครับเนี่ย จนกว่าจะม้วนเข้ามาเป็นสองทบได้ครับ
ก็ประมาณสิบเซนนั่นแหละ
แล้วมันจะได้แบบนี้เหรอคะคุณลุง
จ้ามันก็คงจะออกมาในลักษณะนั้นแหละ
อ๋อ ค่ะ อันนี้อันนี้คือบทสรุปของอันนี้ใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าเราอันนี้เสร็จ
อันนี้ใครคือเสร็จ นี่เออนี่ เสร็จแล้วคือเรานี่คือจบเราม้วนแล้วจบเลยเท่านั้นเอง
เรา สานต่อเสร็จแล้ว ค่ะอ๋อ
อ๋อ
แล้วไอ้ที่ก็ต้องต่อไอ้ตรงนี้ที่ว่าตัดนี่ก็เอาเข้าไป
อ่ะ อ๋อ
อ๋อ ถ้าสมมติว่าใช้
ก็คือ อันนี้ก็คือต้องวาดใช่ไหมครับวาด
เออต้องวาดเนี่ย
วาดแล้วก็ตัดตามขนาดของกระติบของเรา
ตัดตามตาม เออเราจะเนี่ยก็วาดไป
อ๋อ
ครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือ
อันนี้คือมันเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
คุณลุงคะแล้วอันนี้ล่ะคะมันคืออะไรเหรอคะ
นี่คือการตาล
การ
ก้านตาล
เรา
ตาล
การตาล
เราเอามาไว้ทำอะไรล่ะคะ
ครับ
ทำตีนของที่นี่ภาษาเขาเรียกว่าตีน
ครับ
อ๋อตีน
อ๋อ
เออตีน
อ๋ออย่าง
ตีนของกระติบ
ตีน
ตีน
นี้ครับ
ข้าว
เออ
กระติบ
อย่างนี้
ตีนกระติบ
ตีน
เหรอคะ
ข้าวเออ
กระติบข้าง
อ๋
ตีนกระติบข้าวเนี่ยเนี่ย
อ
อันนี้ก็ได้ไปแล้วนะคะสำหรับกระติบหนึ่งของคุณลุงที่ทำเสร็จมาแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ ราคา
อันนี้ไม่ทราบว่า
ราคาเท่าไหร่
ราคาลูกขนาดนี้ก็ร้อยห้าสิบ
ราคาเท่าไหร่คะ
ร้อย
โอ
อ๋อร้อย้ห้า
ห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
สิบก็ถือว่าไม่แพงนะครับ
ถือว่าไม่แพงนะคะ
ไม่แพง
ครับ
ค่ะ
โอ้
<laughs>
ถือว่ากว่าจะได้เงินร้อยห้าสิบไปรับจ้างสักวันหนึ่งได้สามลูก
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ครับ
ยังไงก็
อ่างั้นก็
พวกหนูนะคะขอขอบคุณคุณลุงที่มาให้คำแนะนำ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับผม
เกี่ยวอาจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำกระติบ
กับการทำกระติบ
จากแหล่งภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณ
ไงก็ขอขอบคุณคุณ
มากนะคะ
ขอบคุณคร
ลุงมากนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ับ
ค่ะ
ะ
วิธีการทำของคุณลุงนะครับก็ คุณลุงเขาใช้ภูมิปัญญาของเขานะครับทำกระติบนะครับเป็นอาชีพเสริมของเขานะครับ
ครับเป็นการหารายได้เสริมของเขานะครับ อ่าทำง่ายๆครับ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ เอาเอาวัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับ มาสานมาจักสานนะครับอ่าผมก็ขอสรุปเพียงแค่นี้ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย